เมื่อนักวิชาการมุสลิมต้องยอมรับว่าพระเยซูตายโดยถูกตรึงไว้บนไม้กางเขน คุณน่าจะตั้งใจฟัง ผ่านมาเกือบ สิบสี่ ศตวรรษแล้ว ที่มุสลิมส่วนใหญ่ปฏิเสธว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขน ความคิดเห็นของมุสลิมที่นิยมกันที่สุด จะเป็นทฤษฎีการตายแทนอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออัลลอฮ์ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คือให้คนคนหนึ่งมีหน้าตาเหมือนพระเยซู และคนนี้คือคนที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนแทนพระเยซู เรื่องเล่ามาตรฐานของอิสลามนี้มีปัญหาหลักอยู่สามประการ หนึ่ง นักวิชาการและนักประวัติศาสตร์แท้จะถือว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขนนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ สอง อัลกุรอานยืนยันการดลใจการรักษาไว้และอำนาจของพระคริสตธรรมคัมภีร์ และพระคริสตธรรมคัมภีร์กล่าวอย่างชัดเจนว่าพระเยซูตายโดยถูกตรึงบนไม้กางเขน สาม ความคิดเห็นแบบอิสลามจะเห็นว่าอัลเลาะห์เป็นนักเล่นกลจักรวาล เป็นผู้ที่หลอกลวงประชาชน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนบีของอัลเลาะห์ อัลเลาะห์เล่นกลกับประชาชน ทำให้เขาเชื่อว่าพระเยซูตายแล้ว โชคดีที่ยังมีมุสลิมส่วนน้อยเหลืออยู่ ที่ไม่กลัวที่จะชี้แจงให้เห็นว่าเรื่องเล่าของอิสลามผิดพลาดไป เช่น ชีกImran Hosein ท่านสอนเรื่องอัลกุรอานและอัลมะซี ตอนสุดท้ายท่านอธิบายเรื่องพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน ท่านชีกเริ่มอธิบายว่าแค่ดูเหมือนว่าพระเยซูตาย ฟังดูแล้วก็เหมือนเรื่องเล่ามาตรฐานของอิสลาม
เมื่อพวกเขาเห็นอีซาตายบนไม้กางเขน เขามั่นใจว่าคนนี้ไม่ใช่อัลมะซีแน่ สิ่งที่เขาไม่รู้นั้น คือว่าอัลลอฮ์ทรงทำให้ดูเหมือนว่า ท่านถูกตรึงบนไม้กางเขน
แต่หลังจากนั้นท่านชีกจะอธิบายให้ชัดขึ้นว่าความหมายแท้ของการถูกตรึงบนไม้กางเขนและการตายคืออะไร อันดับแรกการถูกตรึงบนไม้กางเขน
การถูกตรึงบนไม้กางเขนมีคำนิยามว่าอย่างไร คือคุณต้องตาย โดยถูกแขวนอยู่บนไม้กางเขน
การตรึงไว้บนกางเขนไม่ใช่เพียงการตอกตะปูคนที่ถูกตรึง แต่หมายความว่าคนนั้นต้องตาย โดยมีการตอกตะปูตรึงเขาบนกางเขน แต่การตายนั้นสิ หมายความว่าอะไร
อะไรคือคำนิยามของความตาย คำตอบ คำนิยามของความตายคือ อัลลอฮ์จะส่งมาลาอิกะห์มารับจิตวิญญาณ และไม่ให้กลับคืนร่างอีก มีใครบ้างที่ไม่เห็นด้วยกับผม
ที่จะตายจริงๆนั้น คือการที่จิตวิญญาณถูกรับไป และไม่มีวันกลับคืนมาสู่ร่าง เรื่องนี้ถือว่าสำคัญต่อสิ่งที่เขาจะพูดต่อ ท่านชีกก็เลยพูดซ้ำ
คำนิยามของความตาย คือที่อัลลอฮ์จะรับจิตวิญญาณไป และไม่ให้กลับคืน อัลลอฮ์สามารถรับเอาจิตวิญญาณและให้คืนมาได้ไหม บอกนักเรียนให้กลับไปศึกษาอัลกุรอานใหม่อีกรอบ
ดังนั้นอัลกุรอานหมายความว่าอะไร ในซูเราะห์ที่สี่อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดที่กล่าวว่า แต่ทว่าเขาถูกให้เหมือนแก่พวกเขา คือเหมือนว่าพระเยซูตาย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการโวยวายครั้งยิ่งใหญ่
แล้วอัลลอฮ์ทำอะไรเหรอที่ถูกให้เหมือนแก่พวกเขา ว่าอีซาตายแล้ว ผมขอเตือนคุณนะครับ บางครั้งผมใช้ภาษาที่รุนแรง เพราะบางคนเข้าใจภาษาเช่นนั้นเท่านั้น
บางคนสามารถเข้าใจภาษารุนแรงเท่านั้น
เข้าใจแล้วครับท่านชีก ขอบคุณที่ร่วมลงนามการเสียดสี และการเยาะเย้ยที่หยุดไม่ได้ ของเดวิด วูด
อย่ามาพูดเรื่องไร้สาระ เพราะนี่ไม่ใช่แต่เรื่องไร้สาระที่น่าสมเพชเท่านั้น แต่เป็นบาปหนัก ที่จะบอกว่าอัลลอฮ์เรียกให้อีกคนหนึ่ง มารับหน้าตาของนบีอีซา ชายผู้ไม่มีผิด ไม่มีผิดเพราะเขาไม่เคยอ้างตัวว่าเป็นอัลมาซี แต่ต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน
เรื่องเล่ามาตรฐานของอิสลามนั้นเอง
ให้รอจนถึงวันพิพากษาโลกแล้วกัน ช่างเรื่องไร้สาระน่าสมเพช ไม่มีกล่าวเช่นนั้นในอัลกุรอาน มีแต่อยู่ในจินตนาการของคุณ นี่คือความจริง แต่ยังสะเทือนโลกอิสลามได้ ช่างเป็นอุมมะที่ถูกล้างสมองมาเช่นนี้นะพวกเรา
เขาไม่ได้โกหกนะครับ
มีอะไรเกิดขึ้น แล้วทำไมคุณไม่ไปเปิดดูอัลกุรอาน ให้อัลกุรอานอธิบายดู ดีกว่าคิดเรื่องประหลาดๆที่ตัวเองจินตนาการขึ้น คุณจะบอกอัลลอฮ์หรือในวันแห่งการพิพากษา พระองค์เป็นเหตุให้ชายคนนั้นต้องรับใบหน้าที่เหมือนอีกคนหนึ่ง และคนที่ไม่เคยอ้างตัวเป็นอัลมาซี ต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน เป็นการไม่ยุติธรรม คุณกำลังบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรม ช่างเรื่องโง่จริงๆ
ท่านชีกพูดถูก เรื่องโง่จริงๆ แต่เป็นสิ่งที่มุสลิมพูดกับผมทุกๆวัน
อัลลอฮ์รับจิตวิญญาณท่านไป พวกเขาคิดว่าท่านตายแล้ว พวกเขาเลยเอาศพลง เอาศพไว้ในอุโมงค์ ปิดอุโมงค์ไว้ อัลลอฮ์ให้จิตวิญญาณกลับคืนร่าง เรื่องง่ายนิดเดียว ไม่มีใครรู้ว่าจิตวิญญาณจะกลับคืนร่าง อัลลอฮ์เป็นผู้ยกอีสาขึ้น
หมายความว่าเมื่อพระเยซูอยู่บนไม้กางเขน อัลเลาะห์รับจิตวิญญาณไป หมายความว่าพระองค์ตายแล้ว ในความหมายของชีววิทยา เขาเอาศพของพระองค์ลงจากไม้กางเขน ไปไว้ในอุโมงค์ หลังจากนั้นอัลเลาะห์ให้จิตวิญญาณกลับคืนร่าง หมายความว่าพระองค์ไม่ได้ตายในความหมายที่ท่านชีกำลังพูด พระองค์ไม่ได้ตายในความหมายที่อัลเลาะห์รับจิตวิญญาณขึ้นไปเลย และไม่ให้กลับคืน อัลเลาะห์ให้จิตวิญญาณนั้นกลับคืน ดังนั้นพระเยซูเป็นขึ้นมาในแง่ของความตายฝ่ายชีววิทยา แต่เนื่องจากมุสลิมหลายๆคนได้ถูกปลูกฝังด้วยทฤษฎีตายแทน จะว่ายังไง ฟังคำเตือนอีกดีไหม ท่านชีก เชิญครับ
ผมขอเตือนอีกสักครั้ง ถ้าคุณยังเชื่อทฤษฎีการตายแทนนี้ คุณจะเป็นคนน่าสมเพชในวันแห่งการพิพากษา ผมขอเตือนคุณอีกครั้ง คำอธิบายนี้เป็นคำอธิบายง่ายๆจากอัลกุรอาน ดังนั้น อีซาไม่ได้ตาย
พระเยซูไม่ได้ตาย ตามความเข้าใจของท่านชีกอิมรอน พระองค์ตายแบบความเข้าใจธรรมดาของคำว่าตาย พระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนในความหมายปกติของคำว่าถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่เมื่อเราเข้าใจความหมายพิเศษของคำเหล่านี้ พระเยซูไม่ถูกฆ่าและไม่ถูกตรึงบนไม้กางเขน ฟังดูแล้ว อาจจะคิดได้ว่า ท่านชีกอิมรอนเล่นคำเท่านั้น แต่ให้เราคิดดูประเด็นที่เขาพูด เพราะเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ ที่เขาพูดเกี่ยวกับเนื้อความข้ออ้างของอัลกุรอาน อัลกุรอานไม่ได้กล่าวแต่อย่างใดว่า อัลเลาะห์เป็นผู้ทำให้ชายอีกคนหนึ่งมีหน้าเหมือนพระเยซู อัลกุรอานเพียงกล่าวว่า พวกเขาหาได้ฆ่าอีซาและหาได้ตรึงเขาบนไม้กางเขนไม่ ในบริบทนี้ ผู้คนกำลังอวดอ้างว่า เราฆ่าอัลมะซีแล้ว เราฆ่าพระมสียาแล้ว เราได้ตรึงอัลมะซีไว้บนกางเขนแล้ว จับท่านได้แล้ว จบแล้วเรื่องนี้ และคำตอบของอัลเลาะห์คือ ไม่เลย ไม่ ยังไม่จบเรื่อง อัลเลาะห์แค่บอกว่า เอ้พวกเจ้าคิดว่าเจ้าจะเฆี่ยนตีพระเยซู ตรึงพระองค์บนไม้กางเขน และแทงพระองค์ และฝังพระองค์ไว้ พวกเจ้าคิดว่าเจ้าฆ่าพระองค์หรือ เจ้าคิดผิดแล้ว เพราะเราสามารถให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากตาย ทำไมอัลเลาะห์ไม่พูดกับผู้คนว่าศัตรูของพระเยซูทำไม่สำเร็จในสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะทำ ผมคิดว่าความคิดนี้ ความคิดของท่านชีกอิมรอน เป็นความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่กว่า ดีกว่าความเข้าใจแบบเรื่องเล่ามาตรฐานของอิสลาม ซึ่งความเข้าใจนั้นปฏิเสธ ประวัติศาสตร์ทั้งหมด ปฏิเสธแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งที่มุฮัมมัดและอัลเลาะห์ยืนยันไว้แล้ว ยิ่งกว่านั้นความคิดนี้ทำให้เรามองอัลเลาะห์เป็นผู้เล่นกลในจักรวาลโดยไร้เหตุผล ทำให้เราถามคำถามสำคัญ คำถามนี้สำหรับมุสลิม พี่น้องมุสลิมครับ ถ้าคุณเคยคิดผิดเกี่ยวกับเรื่องความตายของพระเยซู และเรื่องการเป็นขึ้นมาจากตายของพระองค์ เป็นเวลาเกือบ สิบสี่ ศตวรรษแล้ว นอกจากนี้ยังมีเรื่องอะไรบ้างที่พวกคุณเข้าใจผิด
It just backfired on you. It just backfired on you. This is a part of our religion. There's a reason to it. Yeah? Yeah? Yeah?